ปีหนึ่งฟัง ปีหนึ่งฟัง
โอ้โอ้ด้วยเยี่ยมเลย เอามารวมพลังหน่อยรวมพลังหน่อยรวมพลังหน่อย
ค่ะโบค่ะนิวค่ะ ค่ะก็อยากให้น้องๆเรียนจบกันนะคะเที่ยวไปเที่ยวเล่นไปเล่นกินเหล้าไปกินเหล้านะคะ ตั้งใจเรียนทุกคนนะคะ
นายเพศยินดีต้อนรับนะคะ ขอให้น้องตั้งใจเรียนแล้วก็สอบให้ได้เกรดทุกคนนะคะ นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ค่ะชื่อบูนะคะปี 4แล้วก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนตั้งใจเรียนตั้งแต่ปี 1นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพี่เตียมนะคะ อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วก็เพื่อนๆปี 4นะคะ อย่าลืมว่ามีนัดอะไรกับเตียมหรือเปล่า เก็บตังค์นะคะ
สวัสดีครับพี่ชื่อพี่เจี๊ยบนะครับ ก็กิจกรรมทำไปเลยแต่อย่าลืมเรื่องเรียนด้วยนะครับ
ค่ะชื่อดาวค่ะน้องๆคงจะเคยรู้จักกันบ้างแล้ว ก็ขอเตือนว่าถ้าอาจารย์เตือนอะไรก็จำไว้บ้างนะคะ เพราะยังไงต้องเอาไปใช้ในชีวิตปัจจุบันอยู่แล้ว
ครับชื่อวัดนะครับ ก็ ขอให้น้องอยู่ที่นี่ตั้งใจเรียนนะครับเราจะได้จบ 4 ปีนะครับ
น้องครับ บางครั้งสิ่งที่เราเห็นมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด หลายสิ่งต้องใช้เวลาในการค้นหา และเรียนรู้เพื่อหาคำตอบ พี่ก็อยากให้น้องๆใช้เวลา 4 ปีในคณะนิเทศศาสตร์ ค้นหาและเรียนรู้เก็บเกี่ยวประสบการณ์สิ่งต่างๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่บีมปี 4ก็ขอให้น้องๆตั้งใจเรียนแล้วกันนะคะนี่ค่ะ
เนี่ยตั้งใจเรียนนะอยู่ที่เนี่ย จะได้ไม่จะได้จบพร้อมเพื่อนเกาะกลุ่มกันไว้นะตั้งใจเรียนกันนะจ๊ะรักษาสุขภาพด้วย
ก็ให้น้องๆตั้งใจเรียนละกันเพื่อน
เกาะกลุ่มรักกัน
เพื่อนคบกันไว้แหละเยี่ยม เป็นแรงให้เราจบ4 ปีพร้อมกันทุกคน
บ๊ายบาย
สวัสดีครับผมชื่อต้นครับอยู่ปี 4ครับ ขอให้น้องๆมีความสุขตั้งใจเรียนนะครับ สวัสดีครับ ชื่อแบบครับ น้องตั้งใจเรียนนะ
ถ่ายเทปด้วยเร็ว
บ้านกูไม่ใช่โซนี่
ยินดีที่ได้รู้จัก ดีใจที่เรานั้นเคยได้ใกล้ชิด ชีวิตฉันเคยมีเธอ มีวันที่เป็นพิเศษ มีคืนที่ได้ฝันดีอยู่เสมอ จนถึงนาทีสุดท้าย หมดเวลาแล้ว ฉันรู้ฉันเข้าใจ ไม่มีเธอแล้ว ฉันอาจจะต้องเหงาใจ อาจจะเดียวดายไม่ดีเหมือนเดิม อย่างตอนที่ฉันมีเธอจะไม่มีใคร คนอื่นมาแทนที่เธอ ก็ไม่เสียใจ ยินดีที่ได้รู้จัก ดีใจที่เคยรักเธอกว่าคนไหน และฉันก็ยังจะรัก มีวันที่เป็นพิเศษ มีคืนที่ได้ฝันดีอยู่เสมอ จนถึงนาทีสุดท้าย หมดเวลาแล้ว ฉันรู้ฉันเข้าใจ ไม่มีเธอ แล้ว ฉันอาจจะต้องเหงาใจ อาจจะเดียวได้ ไม่ดีเหมือนเดิม อย่างตอนที่ฉันมีเธอจะไม่มีใคร คนอื่นมาแทนที่เธอ ก็ไม่เสียใจ